สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตปัจจุบันแม่ผ่องศรี วรนุช เป็นอีกหนึ่งตำนานเพลงลูกทุ่งเลยค่ะสำหรับผ่องศรี วรนุชหรือว่าแม่ผ่องศรีที่เป็นศิลปินแห่งชาตินักร้องเพลงลูกทุ่ง ได้รับฉายาว่าราชินีลูกทุ่ง คนแรก เกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองสี่แปดสอง ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ในตอนเด็กๆได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดแก่นเหล็ก เมื่ออายุ สิบสี่ ปีได้เริ่มทำงานกับละครเร่คณะคุณหนู โดยเป็นเด็กรับใช้ก่อนจะได้ร้องเพลงสลับฉากจนได้เป็นนางเอกของคณะ และเริ่มอาชีพนักร้องเมื่อปีพศสองสี่เก้าแปด จนโด่งดังในฐานะนักร้องและประสบผลสำเร็จสูงสุดในอาชีพการทำงานในช่วงปีพศสองห้าศูนย์สอง ถึงปีพศสองห้าสองสาม และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่งประจำปี พุทธศักราช สองห้าสามห้า ชีวิตครอบครัวแม่ผ่องศรีเคยใช้ชีวิตอยู่กับเทียนชัยสมยาประเสริฐ นักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังก่อนที่จะแยกทางกัน จากนั้นได้มาใช้ชีวิตอยู่กินกับราเชนเรืองเนตรนักดนตรีชื่อดังจนราเชนเสียชีวิตไปเมื่อพศสองห้าสี่หนึ่ง โดยไม่มีทายาท และบั้นปลายของชีวิตนั้นแม่ผ่องศรีตั้งใจไว้ว่าจะรับงานเป็นครั้งคราว และช่วยกิจกรรมงานการกุศลและสาธารณประโยชน์ ซึ่งเจ้าตัวได้สร้างพิพิธภัณฑ์ผ่องศรีวรนุช เพื่อจัดแสดงประวัติความเป็นมาและรางวัลทรงเกียรติยศที่ได้จากการเป็นนักร้อง โดยเปิดให้ผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องราวในอดีตได้เข้าชมฟรีย่านพุทธมณฑลสายห้า นอกจากนี้แม่ผ่องศรียังเคยให้สัมภาษณ์ในรายการดังด้วยว่า ฝากถึงศิลปินทุกๆคนว่าอย่าท้อ ถ้าท้อก็อย่าถอย ความฝันของเราก็ไม่ไกลเกินฝัน แม่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี มาถึงวันนี้ความฝันก็สมหวัง ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงที่รายงานข่าวว่าแม่อยู่อย่างไร และประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจแม่มาตลอด วันนี้แม่มีบ้านมีที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะประชาชน ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ที่สั่งสอน ให้เป็นคนอดทนประหยัด กตัญญูรู้คุณ แม่ปฏิบัติตนตามนั้นตลอด ซึ่งปัจจุบันแม่ผ่องศรีก็อายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว อีกทั้งยังดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขมากๆอีกด้วยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นก็จะมีเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลาย เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนแม่ผ่องศรีที่พิพิธภัณฑ์ผ่องศรีวรนุชตลอดเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยทางคุณแม่ผ่องศรีก็ยังคงมีสุขภาพที่แข็งแรงดี อีกทั้งยังพาลูกศิษย์ทั้งหลายเดินชื่นชม ภายในพิพิธภัณฑ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็มีทั้งรูปปั้นของแม่และรางวัลต่างๆที่เคยได้รับมา อย่างไรก็ขอให้แม่ผ่องศรีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ